กราบ สวัสดี ครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับสวัสดี พี่น้อง ครับทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมกับ สูตรคำนวณตัวเลขครับอาจารย์เป็นตะเงเตอร์พี่น้องก็มารับชมกันครับ เอาครับ ตัวเลขกับลาวพัฒนาพี่น้องครับ สูตรคำนวณตัวเลขลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ครับประจำวันวันศุกร์ครับวันศุกร์เด้อครับ วันศุกร์ที่ เจ็ดแปดเก้าครับวันศุกร์ที่เก้า เดือนหนึ่ง สองห้า หกเก้าพี่น้องครับสองห้าหกเก้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมครับ ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาครับเลข สี่ตัวพี่น้องครับเลขสี่ตัวครับลาวพัฒนาเลขสี่ตัวเด้อ ออกมาเรียบร้อยงวดงวดที่ผ่านมาออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับออกมายังครับ จังว่าเป็นตะเงิดหลายพี่น้อง <laughs> เจ็ด หก ห้าสามครับ เจ็ดหกห้าสามกับเลขสี่โตครับ งวดที่ผ่านมาเด้อครับจะว่าเขามาติดตามรับชมครับ สูตรคำนวณตัวเลขกับลาวพัฒนาพี่น้องครับสูตรคำนวณตัวเลขลาวพัฒนาเด้อกับประจำวันศุกร์เดือนเก้ากับสองห้าหกเก้าเด้อจะว่าเขามารับชมกันพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณหลายที่เขามารับชมกันครับ เมื่อเมืองเลขสี่โตกับประจำวันที่เก้าเดือนหนึ่งกับสองห้าหกแปดอ่ะครับ มาดูอันก้อนที่ไปรับชม เมืองคำเตือนจากทางช่องก่อนครับมารับชมคำเตือนกันก่อนเด้อครับอ่ะครับ จะว่าคำเตือนครับ สูตรคำนวณตัวเลขที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับจากช่องเลขเด่นสูตรหวยพารวยครับอาจารย์เปเตอร์เกเดอร์ครับเบอร์ไล่กับศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สามจังหวัดตัวตรงนี้ครับขอบคุณครับอย่าลืมตรงนี้รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ มักค่อยเอาว่ามักกะพานไปเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับมันยากในจักหน่อยครับ สู้ๆกันไปว่าสั่นครับมาเมืองกับตัวเลขประจำวันศุกร์ครับวันศุกร์ กับตัวเลขยังแน่เด่นแน่ครับมารับชมกันครับ ตัวเลขของวันศุกร์เด้อครับศุกร์ที่ผ่านมา สาม หก สองหกครับสามหกสองหกครับ ศุกร์ต่อไปครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ห้าสองเลขสี่ตัวครับ สุกต่อมาครับสุกต่อมาก็ สี่หกศูนย์สามครับสี่หก ศูนย์สามครับ สุกต่อมาก็ สี่ห้าสี่หกอ่ะ สี่ห้า สี่หกครับ แล้วก็สุกต่อมาก็ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับสี่ห้าเอาพี่น้องครับดู อันนี้หาหาสุกที่ผ่านมาพี่น้องครับสี่หาออกสองเถื่อพี่น้องเห็นบ่นี่สี่หาออกสองเถื่อเอาครับจะว่างวดนี่ครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมกันครับเอาครับ ตัวเลขก็มีอยู่เท่านี้พี่น้องครับดูให้ดีครับดูให้ดีกับตัวใดเด่นกับ พี่น้องหยิบออกมาได้ทันทีพี่น้องครับจะว่าสี่ สี่นี่แรงกว่าหมู่ครับสี่แรกตามด้วยหกสี่มาสามสามงวดครับสี่มาสามงวดหกก็มาสามงวดพี่น้องครับจะว่าสี่แรงอ่ะกับ งวดนี้จะว่าอ่ะ กับสี่ เลขสี่ตัวครับมาแล้วพี่น้องครับสี่หก สี่ หกมาสองตัวพี่น้องโดยดีครับ สำหรับเลขสองครับมาสองเทือกับสองเทือ ครับพี่น้องสองเทือนี่เลขสอง เลขสอง มาสองเทือ เลขสามก็มาสองเทือเลขห้ามาสองเทือเลขห้ามาสามเทือจะว่าเอาห้าใส่ไปเลย เลขห้ามาก่อนพี่น้องครับเลขห้ามาก่อนต่อไปจะเป็นเลขสอง กับ เลขสองตามโดยเลขมงคลครับหกกับเก้าตัวเดียวกันกับเลขเก้ากับเลขเก้าเอากับ กับต่อผู้หลายๆแต่นี่เลขมาเมื่อก็คือเลขเลขหยังพี่น้องครับเลขมาเมื่อคือเลขหยังเลขศูนย์ กับเลขศูนย์ อ่ะกับนี่ งวดนี้นี่คือเลขหกตัวครับนี่คือเลขหกตัวกับ หกตัวครับเลขหกตัวครับสลับเลขสี่ตัวงวดนี้เลขสี่ตัวเด้อครับเลขสี่ตัวกับสลับวันศุกร์กับวันศุกร์นี่แหละครับจะว่าสอง สอง ห้า สี่หกกับสองห้าสี่หกเด้อกับเลขสี่ตัวครับเลขสามตัว ห้า สี่หกครับเลขสองตัว สี่หกกับเลขตัวเดียว เลขหกเด้อครับ ขอบคุณในไลน์ที่เขามารับชมกันครับขอบคุณในไลน์ที่เขามารับชมครับ เขามาแล้วก็อย่าลืมกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปนี่คือเลขสี่ตัวกับประจำ ประจำวันที่เท่าไรพี่น้องครับวันที่เก้าเดือนหนึ่งครับสองห้าหก เก้ากับสองห้าหกเก้าเด้อครับมาดูชุดสี่ตัวครับดู สอง ห้า สอง สี่ สอง หก หกสี่ หกห้า แล้วก็สี่ห้าอ่ะครับ นี่คือ เลขสี่ตัวครับสำหรับเลขหกตัวก็ศูนย์เก้าสองห้าสี่หกครับ พี่น้องมักชอบวินพี่น้องก็นี่วินครับ อ่ะครับ เลขหกตัวกับเลขหกตัวลาวพัฒนาก็ศูนย์เก้าสองสี่ห้าหกแต่ว่าเลขสี่ตัวงวดนี้ตัดออกมาเลขสี่ตัวสองสี่สองห้าสี่หกกับสองห้าสี่หกเด้อตัวเดียวก็คือเลขหกกับตัวเดียวคือเลขหก จะว่าสามตัวกับ ห้า สี่หก สอง สี่หกครับ อ่ะ อย่าลืมพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตามไว้สำหรับพี่น้องที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับจะได้เห็นคลิปต่อไปง่ายๆนี่คือลาวพัฒนากับสูตรคำนวณตัวเลขกับลาวพัฒนากับประจำวันศุกร์ที่เก้ากับเดือนหนึ่งสองห้าหกเก้าเด้อครับเลขสี่ตัวของอาจารย์เป็นเงินเอาครับ งวดในเลขสี่ตัวก็ สองห้าสี่หกกับเลขสามตัวห้าสี่หกกับเลขสองตัวสี่หกกับเลขตัวเดียวเลขหกเด้อครับเอาครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมกับเอาสุดท้ายนี่มีเท่านี้พี่น้องครับเอากับพยายามแคปหน้าจอกันเอาครับ แคปหน้าจอกันเอาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับ